เรามารีวิว ดีแม็ก เก่านะฮะมาทำอะไรนะฮะลูกค้านะฮะเป็น ดีแม็ก เก่านะฮะเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะฮะอยากได้พวงมาลัยคาร์บอนนะฮะพร้อมติดตั้งเดี๋ยวเราไปดูพวงมาลัยคาร์บอนนะอันนี้นะเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพวงมาลัยคาร์บอนกันก่อนนะฮะ อันนี้นะฮะที่ลูกค้าอยากได้นะเป็นพวงมาลัยคาร์บอนแท้นะงานนอกนะฮะเป็นงานเย็บจัดทรงให้เรียบร้อยนะที่เรียกว่าทรงสปอร์ตนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นประมาณไหนนะเดี๋ยวให้ช่างรื้อก่อนนะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันเลยนะนี่สวยๆแบบนี้นะ นี่นะงานแท้ทรงสปอร์ตนะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างเหมือนเดิมนะ โอเคนะฮะใครสนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะแต่ทางร้านจุ๊บอะไหล่ซิ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูนะตอนติดตั้งเสร็จแล้วเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะเราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างหล่อนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โหสวยมากนะต้องบอกอย่างนี้นะ ดูมีเสน่ห์มีราคามากนะใครสนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถแล้วลองหมุนพวงมาลัยดูนะว่าเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองดูเราเข้ามานั่งลองดูเลยนะฮะทรงสวยมากนะเห็นไหมฮะเหมือนเดิมทุกอย่างนะแค่ว่าจัดทรงสปอร์ตนะฮะสตาร์ทเครื่องรถดู อย่างหล่อนะฮะอย่างหล่อโคตรเท่ ใครสนใจนะฮะอยากหล่อๆแบบนี้นะฮะทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ โอเคนะฮะวันนี้นะฮะเราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะใครสนใจนะก็ติดต่อสอบถามนะฮะเบอร์โทรอีกครั้งนะ 084-658-8240 นะฮะตอนนี้นะฮะที่มีเลยนะฮะเป็น 1.9 2020 นะฮะ All New 2005 ดีแม็ก เก่า วีโก้นะฮะมีของหน้าร้านเลยนะแล้วก็สุดท้ายนะคือ New Shape นะฮะใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะวันนี้นะเราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับหล่อมากครับ